Krisanaทัวร์ยกล้อขอแนะนำอีกหนึ่งจังหวัดเมืองน่าเที่ยวที่เต็มไปด้วยสีสันและมนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและคติธรรมความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาที่เหนือสุดแดนอีสานจังหวัดบึงกาฬครับ และอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าไปเที่ยวชมนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตที่หมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่ตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ
ที่นี่มีชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคณะที่ได้มาท่องเที่ยวนะคะที่นี่ก็เป็นการออกแบบในรูปแบบของศิลปะโดยใช้สีเข้ามาเติมเต็มศิลปะในการออกแบบเป็นที่ท่องเที่ยวให้คนได้มาเยี่ยมชมมาจับจ่ายมาซื้อสินค้าทำให้ชุมชนมีรายได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็เรียกว่าเป็นหมู่บ้านพญานาค ตามศรัทธาและความเชื่อของ คนที่อยู่ตามลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ
ท่านอาจารย์สุทธิพงศ์สุริยะหรืออาจารย์ขาบนะครับ ท่านก็ได้นำมรดกวัฒนธรรมนะครับของชุมชนภายในพื้นที่อำเภอโซ่พิสัยนะครับ มาแสดงนะครับ ก็อยากฝากให้พี่น้องนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มาพื้นที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ ขอเชิญเที่ยวชมนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬครับผม
พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตอำเภอโซ่พิสัยเกิดจากการนำเรือนไทยอีสานดั้งเดิมที่มีอายุกว่า 60 ปีมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวอีสานในอดีตโดยนำศิลปะการออกแบบร่วมสมัยเข้ามาผสมผสานให้ดูสวยงามผ่านการจัดการอย่างมีระบบโดยใช้วิถีเกษตรชุมชนเป็นตัวเชื่อมนำไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ก็รู้แล้วค่ะว่ามีคนมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ ค่ะ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่สร้างประมาณ 70 ปีค่ะ พ่อแม่สร้างมาลูกทุกคนก็เกิดที่นี่นะคะ ก็จะจัดเป็นโซนนี่คือตัวในบ้าน
อ๋อ
ความเก่าของบ้านนะคะ คุณพ่อก็จะทำเพดาน
ค่ะ
มันไม่มีฝ้าเมื่อก่อนก็จะมีไม้เป็นแผ่นเลย
ใช้ไม้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเรียกว่า
นี่ใช่ไหมคะที่ว่าเป็นตนตัวกั้น
ค่ะ อันนี้คือฉาก
ฉากกั้น
เป็นประตูเอียมเปียมแบบ
อ่า
เวลามีงานมงคล
โบราณ
อ่
งานอะไรใน
ค่ะ
า
บ้านก็จะเปิด
ก็เปิดประตูออกเขาเรียกว่าหน้าถัง
ทะลุได้ ก็เหมือนเป็น partition กั้นของโรงแรมอืม
ค่ะค่ะเปิดหน้าถังออกก็จะกว้างขึ้น ฝั่งนี้จะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ
บ้านก็จะมี3ห้องนอน ห้องคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่นอนที่นี่ ลูกคนไหนที่ยังเล็ก คุณพ่อคุณแม่ก็เอามานอนด้วย พอโตแล้วก็แยกห้องก็ไปอยู่ที่อื่นนี่ค่ะชุดที่คุณแม่ชอบนะคะผ้าถุงที่คุณแม่คุณพ่อเนี่ยชุดประจำตัวเขา
ค่ะ สีสวยด้วย อันนี้ก็เป็นผ้าไหมนะคะเนี่ย
ไหมค่ะ
เนื้ออันนี้เนื้อสำหรับผู้ชายที่ต้องสวมใส่ก็จะมีความหนาขึ้นมานิดนึงแต่สัมผัสดูแล้วรู้เลยว่าเป็นเนื้อผ้าไหมค่ะสีสวยมาก
สโล
แสดงว่าใส่คู่กันทั้งคุณพ่อคุณแม่แหมเริ่มมีเสื้อผ้าคู่ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะ
ค่ะ นี่ก็เป็นห้องครัว
ค่ะ
ที่ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกทุกคนเติบโตมาเพราะห้องครัวตรงนี้นะคะเป็น
อืม
ครัวอีสานโบราณทุกคนต้องนึ่งข้าวหุงข้าวเป็น นี่ก็นึ่งโดยใช้ถ่านใช้ฟืนนะคะนึ่งเสร็จแล้วก็มาใส่กระโบม ผสมน้ำ
ตอนนี้
แยกออกให้ข้าวมันเย็นแล้วก็ใส่กระติบนี่ค่ะ
คือเวลานึ่งเสร็จปั๊บต้องเทข้าวออกจาก
ค่ะเอาน้ำใส่เอาเทข้าวออกผึ่งข้าวให้เย็น
อ่า อ่า
กลับไปกลับมาเสร็จแล้วค่อยเอาใส่กระติบ
และที่ต้องห้ามพลาดอีกอย่างหนึ่งเมื่อได้มาเยือนพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตแห่งนี้นั่นก็คือการได้มาลองลิ้มชิมรสเมนูอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของชาวโซ่พิสัยครับ
ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่มีชีวิตโดยเอาศิลปะเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบว่าอาหารท้องถิ่นของภาคอีสานเนี่ยก็จะมีอาหารเป็นหลักๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นส้มตำไม่ว่าจะเป็นลาบเป็นไส้กรอกอีสานแต่วันนี้เนี่ยเขาได้เอามาจัดวางใหม่โดยเอาศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องมีการดีไซน์ในการออกแบบจัดวางภาชนะที่มีอยู่แล้วนะคะวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนี่แหละแต่พอเอามาจัดวางใหม่ปั๊บมันทำให้ความรู้สึกว่าความเป็น local ที่มันไม่ธรรมดาตรงกับคอนเซปต์ว่าทำ local ให้เลอค่าจริงๆค่ะ
นี่ครับเมนูอาหารสุดพิเศษ Local สู่เลอค่าที่โซ่พิสัยจังหวัดบึงกา
ใช่ บึงกาฬโอ้น่าทานมากน่าทานมาก
ฬ สุขทันทีที่เที่ยวไทยอย่าลืมหาโอกาสมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ